คุณแพนเค้กแล้วก็สารวัตรหมีค่ะ มีการเผยฤกษ์งานแต่ง สิบ มิถุนายนนี้ค่ะ หลังลงภาพเปิดปฐมบทรักครั้งใหญ่ค่ะ ตุ๊กตาหมีคู่รัก ใส่ชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาว พร้อมสร้างแฮชแท็กเรื่องราวดีๆของแพนหมี และแฮชแท็กแพนหมี The Simplify จนทุกคนเนี่ยลุ้นถึงเรื่องราวดีๆของนางเอกดัง แพนเค้กเขมนิจ และพี่หมีรองผู้กำกับหมีศักดิ์สุนทร ล่าสุดค่ะทั้งคู่ทั้งคู่ค่ะ พร้อมส่งคลิปเปิดใจอย่างเป็นทางการ ผ่านแฮชแท็กที่ทั้งคู่ตั้งขึ้น พร้อมเผยถึงงานแต่งที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบ มิถุนายนที่จะถึงนี้ โดยสาวแพนค่ะกล่าวว่าก็ขอบคุณนะคะที่ส่งข้อความกันเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเสมอ แล้วก็รักและติดตามกันมาตลอดเช่นกัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนของการเตรียมงาน การวางแผนสิ่งต่างๆนะคะ วันที่เราดูกันไว้ทั้งสองครอบครัวก็จะเป็นวันที่ สิบ มิถุนายนที่จะเป็นแบบในครอบครัวกันก่อน ขณะที่พี่หมีก็กล่าวว่าส่วนใน reception ที่จะมีงานเลี้ยงงานฉลองต่างๆเนี่ยขอดูตามสถานการณ์อีกนิดนึงว่าช่วงไหนดี แต่คิดว่ามีอย่างแน่นอนค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ ทั้งคู่ก็มีการฝากติดตามกัน เผื่อใครมีคำถามอะไรก็ส่งมาได้เลย เดี๋ยวเราจะมาตอบกันค่ะ